เซียนโบ้พบเซียนดำ กระดานที่หนึ่ง เซียนโบ้เดินก่อน ขึ้นสูงครับ รอบนี้เป็นรอบแปดคนนะครับ เซียนดำเดินตัวนี้ครับ จะเล่นแต้มมุมคู่ เซียนโบ้ออกตัวนี้ ก็เจตนานะครับ ถ้าเซียนดำเดินหกไปสิบนะครับ ตัวนี้ เซียนโบ้ก็อาจจะ สิบแปด สิบสี่ นะครับ ยิงเข้ามุมได้นะครับ หรือจะ ยี่สิบหก ยี่สิบสาม นะครับ ปกติ จังหวะนี้เซียนดำเดินห้ามาเก้าครับ ก็ป้องกันนะครับ สิบแปด สิบสี่ แล้วก็ถ้าต่อลงมานะครับ เซียนดำก็อาจจะเดินสามไปเจ็ด เล่นแต้มดาวเหนือครับ ตรงนี้เซียนโบ้ไม่ต่อครับ ไปธรรมดาครับเซียนดำจังหวะนี้ครับ เซียนโบ้เลือกแต้มเล่น ก็สามสอง ยี่สิบเจ็ดครับ เล่นธรรมดาครับ กระดานแรกครับก็ยังใจเย็นปีนี้เซียนดำมาดีมากนะครับ จากการเล่นรอบแรกๆครับ เซียนโบ้ไม่ประมาท ปีนี้เป็นการเล่นแบ่งสายนะครับสายละแปดคนนะครับแปดคน มีทั้งหมดแปดสาย เอาเฉพาะ แชมป์แต่ละสายนะครับที่เป็นที่หนึ่งเข้ารอบแปดคน แล้วก็อันดับสองก็ไปแข่งจัดอันดับนะครับเก้าถึงสิบหก เซียนดำก็ชนะลวดนะครับหก เจ็ดคนนะครับแล้วก็เสมอ เซียนเจาะได้หนึ่งคนนะครับ ฟอร์มโหดมากครับ เซียนโบออกตัวนี้ครับ ยังไม่รู้นะครับ จะเดินเจ็ดไปสิบเป็นทรงดาวหรือหกไปสิบเป็นห้าแต้ม เซียนโบเล่นห้าแต้มครับ จังหวะนี้หมากหงายนะครับ เดินได้ครับสิบเอ็ด สิบหกเป็นกองโจร สิบ สิบห้าเป็นสามตัวเรียงนะครับ แปด สิบสอง ห้าแต้ม เซียนโบเดินสิบ สิบห้าเป็นสามตัวเรียงครับ เซียนดำจะเจาะสองครับเซียนโบต้องหลบก่อนครับ หมากคว่ำเดินตัวนี้ครับ จังหวะต่อไปถ้าหมากหงายเดินเก้าสิบสามโดนแทงนะครับ ยี่สิบ สิบหก ตรงนี้แพ้เลยนะครับถ้าเดินผิด เซียนโบเดินสิบ สิบสี่ครับ เซียนดำเล่นเป็นแต้มหัวมังกร ปลายรูปนี้นะครับหัวมังกรรูปนี้ครับแพ้ชนะกันมาเยอะแล้วครับประมาทไม่ได้ครับ เซียนเซียนยังนิยมเล่นกันอยู่ครับ หัวมังกร เซียนดำต่อครับ จะไปก็ฮอตอีกตัวหนึ่ง เซียนโบดึงไว้ก่อนครับ มาถึงตรงนี้ก็เสมอกันไปครับ อีกกระดานนะครับ สองกระดานเสมอกันครับ